ตกใจเนาะพอให้ดูเบอร์ปุ๊บเราก็เอ้ยมันคือตัวเราเราก็เลย เริ่มมีความรู้สึกว่ามันใช่เคยที่จะให้ใครมาเห็นในมุมมองที่เราไม่มีความสุขเราดาวจนมา เจอบุ๊กแล้วบุ๊กมาถอดรหัสตัวเลขเบอร์มือถือของเราสูงสุดปุ๊บนิ่งจอดเราไม่ศรัทธาเลยแล้วเราก็เลยบอกว่าชีวิตเราไม่ต้องการอะไรมากเงิน
ศรัทธา
ความรัก แค่นั้นบุ๊กก็บอกว่าเดี๋ยวจัดการให้ แล้วผลที่ได้คือแบบ มันดีมาก
อื้อหือ สวัสดีครับคุณแคมป์
อ้าวสวัสดีครับคุณบุ๊กว่าไงบ้าง
คุณกินนมอัดเม็ดอยู่นี่เอาจริง
ใช่แล้ว
คุณแคมป์โตขนาดนี้คุณกินนมอัดเม็ดทำไมครับ
อ่ะก็แน่นอนเนาะเดี๋ยวฝากไว้ก่อนว่านมอัดเม็ดยี่ห้อ Q Life นะครับมีทั้งหมด3รสมีรสหวานรสทุเรียนรสช็อกโกแลตจริงๆแล้วเนี่ยคนมักจะคิดว่ากินแค่นมน้ำก็ได้ประโยชน์เนาะแต่แคมคิดว่านมอัดเม็ดเนี่ยก็สามารถให้คุณค่าทางอาหารได้เช่นเดียวกัน
อ๋อคุณจะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เรายังต้องดื่มนมแคลเซียมเลยแต่วันไม่ต้องดื่มนมแบบให้มันเสียเวลากินนมอัดเม็ดก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน
ถูกต้อง ใช่แล้ว
เก๋กูดมาก
โดยเฉพาะนมอัดเม็ดที่มีคุณภาพดีอย่าง Q Life
โอ้โหคุณผู้ชมครับจริงๆนะครับแคมเนี่ยเป็นเพื่อนบุ๊กตั้งแต่มัธยมแล้วเราเรียนด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันนะครับทำกิจกรรมอะไรบ้างอ่ะให้คุณแคมบอก
ก็เราเรียนอยู่ที่โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลานะครับก็เป็นโรงเรียนดังอันดับหนึ่งของจังหวัดยะลาซึ่งแคมป์เนี่ยจะอยู่ศิลป์ฝรั่งเศสซึ่งก็เป็นที่รู้กันว่าศิลป์ฝรั่งเศสคือเป็นศูนย์รวมของเด็กเก่งแล้วบุ๊กจะอยู่
ครับ
วิทย์ศิลป์คณิตโทษทีเป็นศิลป์คณิตด้วย
คุณผู้ชมรู้สึกกลิ่นอายของการบูลลี่แบบ สายศิลป์กันเกิดขึ้นไหมใช่ครับจริงๆเนี่ยแคมป์อ่ะเรียนอยู่ศิลป์ฝรั่งเศสเขาจะเป็นห้องที่เก่งมากนะเราเป็นเพื่อนนอกจาก รุ่นเดียวกันแล้ว
อือฮึ
เราก็ทำ กิจกรรมร่วมกันเป็นเชียร์ลีดเดอร์ทั้ง
กิจกรรม
โรงเรียนทั้งจังหวัดอ่าฮะแต่ว่าของผมเนี่ยผมอาจจะแอบเป็นดรัมเมเยอร์นิดนึง
แล้วก็จังหวัดใช่ อ๋อโอเค
อันนี้มีการเป็นการบูลลี่กลับไหมครับ
บูลลี่กลับแน่นอนครับเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยบุ๊กเขาจะเป็นดาวประจำโรงเรียนเหมือนกันในช่วงเวลานั้นเนาะ
อืม ดาวตกไหม
เป็นดาวตกเป็นดาวพลูโต แล้วก็เราก็จะมี ที่เราได้ร่วมกันอีกอย่างก็คือเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอล
โอ้โห
แต่เราเป็นคู่แข่งกันในช่วงนั้นแล้วถ้าจำไม่ผิดบุ๊กก็ชนะ
<laughs> จริงๆอ่ะเราอ่ะเล่นไม่เก่งเราพูดตรงๆเราเล่นไม่เก่งแล้วก็ทุกวันนี้ก็ไม่ได้เล่นนานมากแล้ว
อืม ใช่ไหมเปลี่ยนไปเล่นกีฬาในร่ม
นะครับ ได้ร่มแทนนะครับบอก แล้วปัจจุบันแคมป์เองทำอะไรอยู่ มีแบบกิจการอะไรบ้างใหญ่โตคนที่มีความสามารถเก่งเรียนระดับต้นๆของแบบรุ่นของเรา
นะครับหลังจากที่จบมหาวิทยาลัยเนี่ยแคมก็เข้าสายโรงแรมเลย อยู่โรงแรมมาก็ประมาณ
อืม
10 กว่าปีนะ 13 ปีเป็นการตลาด ย้อนกลับไปสัก 3 ปีที่แล้วเนี่ยก็เปิดบริษัททัวร์เป็นของตัวเอง
อืม
ครั้งแรกเนาะก็คือชื่อบริษัท
อืม
Planet Thai จะรับนักท่องเที่ยวที่เป็นจีนแล้วก็ต่างชาติอยู่ที่กระบี่ เพราะเรามาสายท่องเที่ยวมาตลอด และปัจจุบันก็
อืม
ย้ายตัวเองกลับมาอีกครั้งหลังจากวิกฤตโควิด ก็คือกลับมาร่วมงานกับทาง Kosher Global Food เนี่ยเต็มตัวละ
โอ้โหถ้าฟังจากประวัตินี้ไม่ธรรมดาเลยเมื่อปีที่แล้วนะไม่นานมาเราเจอกับสถานการณ์โควิดทั่วโลกที่ส่งผลกระทบหลายๆคนเลยและแคมป์เนี่ยเป็นหนึ่งคนที่เราเห็นว่าเพื่อนเป็นคนเก่งเพื่อนเป็นคนที่แบบทำงานทั้งในและต่างชาติได้แต่พอมาเจอกันในการทานอาหารที่มีเพื่อนร่วมรุ่นหลายๆคนร่วมกันหนึ่งแคมป์หน้าตาเปลี่ยนไปความมั่นใจไม่มี แล้วก็ดูเป็นคนเหมือนเป็นโรคซึมเศร้าหลายๆอย่างในชีวิตคุณเลยจริงหรือเปล่า
ก็จริงนะครับ อยากจะย้อนไปนิดนึงว่าตอนที่ทำทัวร์เนี่ยที่กระบี่เนี่ยมันเฟื่องฟูมากเนาะรายรับเราเนี่ยแต่ละเดือนก็แตะหลักล้านตลอด แล้วพอหลังจากมีโควิดเนาะช่วงแรกๆเราก็เริ่มรู้สึกเอ๊ะ เงินเราเนี่ยที่มันเคยเข้าเป็นล้าน มันเริ่มจะมีการ cancel ละ มีการยกเลิกมากขึ้น มีการคืนเงินอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราเคยได้เงินเยอะขนาดนั้น มีเงินหมุนเวียนในบริษัท มีลูกค้าเดือนหนึ่ง500-600คนต่อเดือน กลับกลายเป็นว่ายกเลิก
ไม่เหลืออะไรเลย
เงินหายใช่ แล้วพูดได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยคือมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเอายังไงกับชีวิตดีอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเรา เหลือตัวคนเดียวเราแย่เราดาวแล้วหลังจากนั้นนะครับพอเรามาเจอกันที่พัทยาเนาะก็มีการนั่งคุยกันกินข้าวกันแต่ก่อนหน้านี้แคมจะบอกเลยว่าแคมก็มีคุยกับเพื่อนอีกคนนึงเนาะที่เป็นแอร์อยู่สายการบินดังเช่นเดียวกันแหละ
อืม เพื่อนสนิทบุ๊ก
เพื่อนสนิทของบุ๊กเลยก็เป็นเพื่อนรุ่นเราเดียวรุ่นเดียวกับเราเหมือนกันรุ่นเดียวกันห้องบุ๊กเลยบอกเฮ้ย
รุ่นเดียวกันห้องบุ๊ก อ่า
มึงทำยังไงดีวะชีวิตช่วงนี้ไม่ค่อยดีว่ะอะไรเงี้ยแล้วเห็นเหมือนเคยเห็นว่าบุ๊กเปลี่ยนเบอร์ให้หรือเปล่าแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราสนใจเรื่องนี้ละแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ยังเก็บเอาไว้ว่ามันจะจริงหรอเราชีวิตหนึ่งตั้งแต่เด็กที่มีโทรศัพท์มือถือมา
อืม
ไม่เคยเปลี่ยนเบอร์มือถือเลยก็เลยคุยกับองุ่นว่าเฮ้ยหรือว่าจะให้บุ๊กลองเช็คดูว่า เบอร์ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้มันเป็นยังไงเราก็มันเลยเป็นเหตุผลว่าเลยได้คุยกันลึกมากขึ้นว่าบุ๊คลองดูให้หน่อย
ตอนแรกเพื่อนเราก็รู้แหละว่าเฮ้ยเพื่อนจะเชื่อไหมด้วยความเป็นเพื่อนกันนะแต่ว่าแคมป์ก็เห็นว่าบุ๊คเปลี่ยนให้กับเพื่อนสนิทด้วยกันนะชื่อละองุ่น
องุ่น
แล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักเรื่องแฟนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกแคมป์ว่าเอามาลองดูซิคือจริงๆอ่ะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าโควิดอ่ะมันเป็นทุกคนถึงแม้ผมก็เป็นเองแต่ทีเนี้ยสิ่งที่เราอยากแก้อยากเปลี่ยนในเพื่อนก็คือว่าอ่ะเอามาดูซิว่าเบอร์เพื่อนเป็นยังไงสิ่งที่เพื่อนเจอแม้กระทั่งเรื่องความคิด
ใช่
ความรักเงินก็ตามคนก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของเขาพอเราพูดไปชั่ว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 ยังไงบ้าง
ตอนนั้นก็ตกใจเนาะพอให้ดูเบอร์ปุ๊บเราก็เอ้ยมันคือตัวเราเราก็เลย เริ่มมีความรู้สึกว่ามันใช่ แล้วแต่ตอนนั้นยังไม่ตัดสินใจเพราะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะจริงหรอเพราะเราเนี่ยเราอยู่มากับพระกับเจ้าหรือกับการไหว้เราก็มูเตลูคนหนึ่งเหมือนกันแต่ พอคุยเรื่องตัวเลขเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้แอนตี้หรือเราแต่เรามี question mark ว่ามันสามารถทำให้ชีวิตเราดีได้ขึ้นจริงๆมากน้อยแค่ไหน
จุดเปลี่ยนอันไหนที่มันเป็นการถอดรหัสเบอร์โทรศัพท์ที่มันยิงสู่เพื่อนแล้วเพื่อนแบบเฮ้ยมันใช่มันตรงสิ่งที่เราบอกแคมป์ไปมันคือเรื่องอะไรไหน
น่าจะเป็นเรื่องงานนะครับเพราะว่า คือแคมเนี่ยเป็นผู้บริหารโรงแรมมาตลอดเนาะโดยเฉพาะสายการตลาด คือพูดง่ายๆว่าถ้าในสายงานก็คืออยู่จุดสูงสุดมา ตลอดในตำแหน่งการทำงานในสาย Sales and Marketing แล้วมาวันหนึ่งเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราอิ่มตัวบวกกับเราอยากทำอะไรที่มันเป็นอิสระก็เลยออกไปเปิดบริษัททัวร์ พอเปิดได้ปีแรกผลกำไรก็ดีมากบอกได้เลยเพราะว่าเรามี partner เนาะเป็นคนจีนที่เก่งดังนั้นเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จทั้งงานประจำที่เคยผ่านมาคืองานโรงแรมและบริษัททัวร์ หลังจากนั้นปุ๊บพอมีนี่แหละวิกฤตโควิด ก็เลย ชะงักไปชีวิตมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันตกลงมาขนาดนั้นซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้บุ๊คไม่เคยรู้แต่พอดูจากเบอร์โทรศัพท์เบอร์เก่าบุ๊คแบบพูดเหมือนตาเห็นทั้งที่แคมเนี่ยเป็นคนปิดเรื่องส่วนตัวตัวเองมาตลอดเป็นคนโซเชียลก็จริงแต่ว่าไม่เคยเล่าเรื่องอะไรให้กับ คนอื่นฟังโดยเฉพาะเรื่องการทำธุรกิจหรือเรื่องงานเราจะ ไม่ค่อยเล่าให้คนอื่นรู้ว่าเราเจอปัญหาอะไรเนาะเราไม่เคยที่จะให้ใครมาเห็นในมุมมองที่เราไม่มีความสุขเราดาวจนมาเจอบุ๊กแล้วบุ๊กมาถอดรหัสตัวเลขเบอร์มือถือของเราแล้วมาถามแล้วมาทักเราว่าเป็นแบบนี้ใช่ไหมสูงสุดปุ๊บ นิ่งจอดแต่ไม่ได้ดิ่งลงนะสำหรับของแคมป์นะเบอร์เก่าเนี่ย
อ่าอ่า
สูงสุดจอดอยู่แค่นั้นนะเหมือน land เหมือนเครื่องบินที่ landing อ่ะง่ายๆ
เออ
landing แล้วก็จอดนิ่งประมาณนั้น
อืม
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ตกใจเหมือนกันคือเรื่องความรักคือจะบอกว่า เป็นคนที่ มีคน
เดี๋ยวเพื่อนจะเล่าเอง
อ๋อโอเค
เรื่องความรักเนี่ย
ห้ามเผาเพื่อน
<laughs> ไม่เผาเนี่ยคือจริงๆเห็นแคมป์แบบเนี้ยเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นี่หนุ่มๆนี่มารุมมาตุ้มเยอะซึ่งถามบุ๊กว่าเฮ้ยรู้ได้ไงบุ๊กบอกแคมป์ว่าแคมป์ไม่เคยเป็นคนที่ขาดผู้ชาย ผู้ชายนี่ยุบยิบเต็มไปหมดเลยคุณผมพูดเลยว่าแคมป์อ่ะ มึงอ่ะพูดภาษาเพื่อนมึงอ่ะมีคนเข้ามาตลอดและหลายคนด้วยแล้วมึงอ่ะเป็นคนที่ไม่มั่นใจในความรักคือไม่ยอมเลือกใครสักคนหนึ่งอ่ะ เพราะว่า มันเหมือนกับตัวเองอ่ะไม่เคย success อะไรอย่างเงี้ยจน นางก็พูดออกมาเองว่าก็เพราะว่าฉันไม่ศรัทธา
เราไม่ศรัทธาเลยเรื่องความรักเรามีความรู้สึกว่าเรามีคนคุยเยอะก็จริงแต่เราก็จะมี กำแพงกั้นตลอดว่าเราจะไม่รักเขา 100%เราจะรักเขาแค่60 ที่เหลือนี่คือ
อืม อืม
เราขอรักตัวเองเรามีความรู้สึกว่าเรา happy กับชีวิตเป็นแบบนี้แต่ถามว่าลึกๆเนี่ยเราก็ต้องการความรักแหละเนาะแต่ก็
แกงนิดนึงได้ไหมมาแต่ละรอบ3รอบไม่ซ้ำกันสัก3รอบเฮ้ย มึงแบบ ยิ่งกว่าซุปตาอีกนะเนี่ย
ไม่ใช่อันนั้นคือเพื่อนอันนั้นคือคนคุยจริงๆ
อันนี้ นี่คือแกงว่าเดี๋ยวว่าออกเทปนี้ไปปุ๊บเขารู้อะ
คือจริงๆก็มีความรู้สึกว่า สำหรับเราเนาะความรักมันเป็นสิ่งสวยงามแต่ เมื่อคนมันไม่ได้ศรัทธาจากเบอร์เก่าก็เลยมีความรู้สึกว่า วันหนึ่งก็คงไม่มีแหละรักแท้ประมาณอย่างนี้จน คุยกับบุ๊กอีกว่าเบอร์ที่จะมาใหม่เนี่ยควรจะต้องเป็นเบอร์ที่แบบมีความรักละ
โอ้โห story คุณแคมเนี่ย peak มากนะ story แบบดีๆทั้งนั้นเลยแล้วใช้เวลานานแค่ไหนในการตัดสินใจที่ จะเปลี่ยนเบอร์
ก็เกือบปีเนาะต้องเท้าความนิดนึงว่าที่ได้เปลี่ยนสาเหตุหนึ่งก็มาจากตัวบุ๊กด้วยเหมือนกันคือเราก็มองเพื่อนมาตลอดว่าเฮ้ยแบบเพื่อนประสบความสำเร็จเพื่อนมีงานการแสดงแล้ว
เออ
ครั้งล่าสุดก่อนจะเปลี่ยนเบอร์เนี่ยขับรถที่ทางด่วนแล้วไปเจอบิลบอร์ดเขาเป็นพรีเซนเตอร์เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องเชื่อเพื่อนละเรื่องตัวเลขนี่แหละว่าเขาสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิต เราได้ ก็เลยตัดสินใจโทรไปหาเลยบอกบุ๊กพร้อมละ
อืม
เปลี่ยนมา ทีนี้พอบุ๊กรับสายปุ๊บบุ๊กก็บอกเลยว่าอยากได้ลักษณะแบบไหนแล้วเราก็เลยบอกว่าชีวิตเราไม่ต้องการอะไรมากเงิน ความรักแค่นั้นบุ๊กก็บอกว่าเดี๋ยวจัดการให้ แล้วผลที่ได้คือแบบ มันดีมาก
อื้อหื ก็ต้องบอกก่อนย้อนไปนิดนึงคือระหว่างที่แคมป์ตัดสินใจบอกว่าเปลี่ยนคือใจเรารู้แล้วแหละว่าวันหนึ่งอ่ะ เราจะต้องเปลี่ยนในเพื่อนคนนี้ได้แน่นอนเพราะอะไรเพราะว่า ด้วยบุญวาสนาที่มาเจอกันหรืออะไรก็แล้วแต่และชีวิตคนเราอ่ะมันมีอยู่สำคัญเลยคือครอบครัว สุขภาพการเงินการงานความรักเฮ้ยบางคนอยากได้ความรักบางคนไม่อยากได้เลยอยากได้เงินอยากได้อะไรแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเพื่อนเราอยากได้อะไรเราอยากให้เพื่อนมีความสุขกับเงินแล้วก็ความรักเราอยากเปลี่ยนมุมมอง mindset ของเพื่อนในเรื่องของความรักด้วยแล้วเราก็บอกเพื่อนว่าถ้าเปลี่ยนแล้วจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนาะจะจริงเหรอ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  แล้วพอเปลี่ยนแล้วเป็นยังไงบ้างอันนี้ต้องให้แคมพูดเอง
อันดับแรกเลยที่เปลี่ยนก็คือ เรื่องการเจรจาต่อรอง เราต้องมีอำนาจในการพูดมากยิ่งขึ้นพอได้เบอร์อันนี้มาเนาะอันนี้
บุ๊กบอกว่าอะไร
บุ๊กบอกว่าคือการเจรจา เขาเรียกว่าอะไรคำพูดมึงจะแบบมีอำนาจมีคนฟังมึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็เอ้ยเราเริ่มมั่นใจแล้วมันก็จริงการเจรจาต่อรองหรือไม่ว่าจะเป็นคุยกับซัพพลายเออร์ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยแค่มีความรู้สึกว่ามันเป็นไปในทางที่ดีแล้วที่สำคัญคือมันเป็นสิ่งที่ดีกับบริษัทที่เราทำเรื่องที่สองเรื่องความรัก ระหว่าง
ทำไมครับความรักของคุณทำไมครับ
ความรักไม่ใช่คืออาจจะบอกว่าเราเปลี่ยนมุมมองจากคนที่ไม่เคยคิดว่าความรักมีจริงแต่
ไม่ศรัทธาความรัก
ไม่ศรัทธาความรักกลับเป็นว่าเอ้ยเราก็ happy ในการที่จะมีใครสักคนที่เรารู้สึกว่าเรา อยากจะคุยกับเขาทุกวันหรือเขาก็อยากจะคุยกับเราไหมไม่รู้แต่แค่ว่ามันเปลี่ยนหลังจากที่ ได้เบอร์อันนี้มาอันนั้นอ่ะก็จะแบบ
เขาเขินตัวบิดนิดนึงได้ไหม
อันนั้นก็เลยแบบเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นจริงๆแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราเชื่อมั่นมากว่าเรื่องของตัวเลขโดยเฉพาะ แต่อีกนิดนึงเนาะคือก่อนจะเปลี่ยนเนี่ยอุปสรรคเยอะมากมี
อ๋อใช่ใช่ใช่แต่ที่เพื่อนบอกอุปสรรคเนี้ยบุ๊กเตือนไม่ได้บอกกล่าวบอกว่าบอกทุกคนว่าเฮ้ยการที่คุณจะเปลี่ยนกรรมอะเรียกว่าเปลี่ยนเอาของดีมา
อืม
ทุกคนไม่สามารถหนีกรรมไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตหนึ่งเลยครับเราได้เป็นคนดีมากขึ้นเราได้ทำความดีมากขึ้นเราได้สิ่งดีๆในชีวิตมากขึ้นเราก็จะสามารถอย่างเช่นเราอาจสามารถทำบุญเราดูแลครอบครัวคนที่เรารักก็เป็นการสร้างบุญอย่างหนึ่งทำให้เฮ้ยเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยอาจจะผ่อนปลนเราได้แต่ว่า ยากนิดนึงนะเพื่อนในการจะเปลี่ยนเบอร์ให้ได้ทางที่มันน่าจะง่ายเพราะอะไรคือได้เบอร์มาปุ๊บแล้วก็ไปตามค่ายย้ายชื่อแค่นั้นน่ะง่ายนิดเดียวใช่ไหมแล้วมันเกิดอะไร
แต่จริงๆนะคือจะบอกว่ามันยากมากแล้วเป็นช่วงเวลาที่เหมือนพิสูจน์เราว่าเฮ้ยเราจะทำต่อไปหรือเปล่า
อ่า
หลังจากได้เบอร์มาไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนได้เลยเหมือนที่บุ๊กบอก
จริง
มีเหตุการณ์เช่นหนึ่งไปที่ศูนย์ละศูนย์บอกยังไม่ย้ายค่ายังไม่ย้ายเบอร์นี้มาค่ายนี้นะครับทั้งที่เอ้ยก่อนจะมาโทรแล้วว่าเดี๋ยวเรามาปุ๊บย้ายได้เลยอะไรเงี้ย
อืม อ่า
อ่ะโอเคอันนี้คือครั้งที่หนึ่งไม่ success เราก็โอเคทดสอบกูใช่ไหม
อืม
ได้พอมาครั้งที่2อีกก็เลยบอกบุ๊กว่าบุ๊กยังย้ายไม่ได้นะมีปัญหาเรื่องการโอนเครือข่ายนู่นนี่นั่นเราก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วว่าถ้าเป็นเบอร์ของเรายังไง
อืม อืม
ต้องขอให้ลูกเนี่ยมีขันติมีสติที่จะอดทน ก็รอ2อาทิตย์
อ่า
ถึงจะได้ย้ายพอย้ายปุ๊บทุกสิ่งอย่างเนี่ยเริ่มค่อยๆที่จะเห็นภาพชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องความรักเรื่องเงินเรื่อง
อ่า ครับ
การใช้ชีวิตอยู่ของเรา
อืม
เราก็มีความรู้สึกว่าเราเนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีขึ้นเรื่อยๆจากการที่เรายังคงคิดในเรื่องของโควิดบ้างอะไรบ้างแต่หลังจากที่เราพลิกตรงนี้มาได้แล้วเนี่ย เราวางตรงนั้นไปได้เยอะ
อืม
ก็เลยแบบโหยขอบคุณเพื่อนคนนี้มาก
อื้อหือกอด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 หน่อยอื้อหือ
บอกเลย แล้วก็จะบอกว่าเวลาแอบโทรไปหาลูกค้าบางคนเนาะเขาก็ตกใจเอ้ยทำไมเบอร์คุณแคมป์สวยไปเปลี่ยนที่ไหนมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็แบบอ๋อโอเคมีเพื่อนเปลี่ยนให้อะไรเงี้ยเพราะคนที่เขาดูเรื่องตัวเลขนะแค่ว่าเขาเห็นปุ๊บเขาก็จะรู้แหละว่า
อืม ครับ
เลขอันนี้เนี่ยมันเหมาะกับการเจรจาเนาะการเจรจาการหาเงินการอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงอะ
อืมความรักเอ่ย
ความรักมันก็เป็นเลขที่แบบมันคือตัวแคมป์จริงๆ
อืมสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนนั้นสุดฮอตสุดเก่งของผมอยากให้เขาฝากอะไรแล้วกันสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้
แคมก็อยากฝากเนาะสำหรับคนที่ลังเลหรือว่าเอ๊ะเราจะเปลี่ยนดีไหม แคมเชื่อมั่นว่าเพื่อนแคมคนนี้สามารถช่วยคุณได้ ลองดูนะครับเพราะว่าแคมเนี่ยเจอมากับตัวเองละแล้วก็มีความรู้สึกว่า มันใช่แล้วศาสตร์ตัวเลขมันสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้ดังนั้นก็อย่าลังเลนานที่จะเปลี่ยนเบอร์ให้เหมาะกับชีวิตของคุณเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นเนาะติดต่อเพื่อนมาได้
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณแคมป์มากๆเลยนะ
โอเค
ซึ่งผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ มองเพื่อน เห็นเพื่อนตั้งแต่อยู่โรงเรียนเดียวกันเราทำกิจกรรมด้วยกันอย่างที่บอกว่าเขาเป็นศิลป์ฝรั่งเศสอะเราเป็นแค่ศิลป์แบบศิลป์คณิตอะแล้วผมเป็นคนที่แบบเกเรด้วยสมัยเรียนชอบทำกิจกรรมอย่างเดียววันนี้เราได้เห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จ ที่แตกต่างกันไปวันนี้ก็ต้องขอยินดีแสดงความดีใจกับแคมป์ด้วยที่วันนี้แคมป์มีหน้าที่การงานที่ดีนะครับแล้วก็เรียกว่ามีความสุขมากขึ้น
มีความสุขม
จะบอกว่า ความรวยความจน อะไรต่างๆคนที่เขาไม่ได้รวยมากแต่เขาอาจจะมีความสุขมากกว่าคนที่รวยแต่บางคนคนที่รวยเนี่ยเขาอาจจะมีความทุกข์มากกว่าคนที่มีน้อยมากกว่าซะอีกดังนั้นการเปลี่ยนเบอร์มือถือเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะครับมันเพิ่มระดับความสุขในชีวิตของคุณมากกว่าถ้าคุณขี้เกียจถ้าคุณแบบเป็นคนไม่เอาไหนไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้เลยแต่แค่วันนี้ถ้าคุณมีของดีแล้วคุณเป็นคนดีทำตัวให้มีค่าเฮ้ยมันจะยิ่งแบบ
ใช่
สุดๆเหมือนเพื่อนเรา
จริงๆอย่าลังเล โอ้ อืมแอบดูปลอมเนาะ <laughs>
ดูปลอม <laughs> รักกันครับ